รื่องจักร
ตอนที่เขาจะให้พี่มาทำเขาถามพี่ไหมว่า เออคุณทำได้หรือเปล่าหรือว่าพี่รู้สึกว่าพี่จะไหวไหมเนี่ย
เขาถามนะ
อ่าฮะ
เออพอเขาส่งเรามาสักพักหนึ่ง
เออ
เขาถามว่าเขาส่งมาสักพักหนึ่งเขาเขาถามว่าไหวไหมไปได้ไหมสู้ไหมเออ
แล้วก็มาถาม เออ
ตอนเรามาแรกๆเนี่ยเราก็โอ้โหแบบ บางครั้งเนี่ยน้ำตาร่วงเลยเหมือนกันนะ
นะฮะ
เออเจ้านายก็ดุนะเออเจ้านายก็ว่านะ
เออ
เออบางทีบางที ว่าทำให้เราทำให้เราเสียใจจนน้ำตาร่วงก็มี
ท้อแท้ โอ้โห
นะครับแต่ด้วยความเป็นลูกแม่โจ้อะ
เออ
เราก็ อดทน
ครับ
นะครับ คำบ่นเราก็มองซะว่าเป็นคำที่ เป็นคำที่สร้างสรรค์
ครับ
ทำให้เราเนี่ยได้อดทนทำให้เราพยายาม
เออ
เอาชนะคำบ่นให้ได้
บนมา
อ่าว่ามาด่ามา
เออ
ผมจะเอาชนะให้ได้ด้วยงานนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่า ด้วยความสำเร็จของงาน
อ่า
อย่างเงี้ย
เราก็สู้ต่อมา
นะ สู้ต่อมาก็ได้เป็นผู้จัดการผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขาย
ครับ
ผู้จัดการฝ่ายขาย
ครับ
นะครับแล้วก็ อ่ายอดขายโอเคละ
อ๋อคือเราต้องทำยอดขายด้วย
ทำยอดขายด้วย
ยอดขายเครื่องจักรนะ
ยอดขายเครื่องจักร
โอ้โห
นะครับตอนนั้นก็ขึ้นมาหลักหลายร้อยล้าน
อ่ะตอนนี้เราได้ขยับขยับตำแหน่งแล้ว
นะครับ อ่าก็จนมาเป็น ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป แล้วก็รองผู้จัดการทั่วไป แล้วก็บริษัทก็ไปขยายงาน ทำ ครบวงจรเรื่องข้าว
อ่าฮะ
ไปมีโรงสีข้าวที่บุรีรัมย์
เอาอีกแล้ว
อ่าโครงการโครงการอ่าคล้ายๆโครงการร่วมภาคภาครัฐ
ครับ
ซี พี ก็ไปสร้างโรงสี
ที่บุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์
ครับ
นะครับตรงนั้นก็มีโครงการเจ็ดอาชีพเจ็ดรายได้
อืม
นะครับก็มีอาชีพทำนาอาชีพทำสวนอาชีพเลี้ยงปลาอาชีพเลี้ยงสัตว์อาชีพทอผ้า อย่างเงี้ย เจ็ดอาชีพ
อยู่ที่บุรีรัมย์หมดเลย
อยู่ที่บุรีรัมย์โดยที่มีโรงสี เป็น center
อ๋อ
นะครับ
ทำไมต้องเอาลงสีครับเพราะว่าหมายถึงว่าลงสีนี่มันสีข้าวอย่างเดียวไหมฮะ
ในกลุ่ม คืออย่างนี้ก็คือ อ่า ซี พี ทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกร ก็ตอนนั้นเนี่ย ชาวนาเนี่ยเป็นคนที่ยากจนที่สุดของประเทศไทย
ครับ
ซี พี ก็ต้องการ เอา โรงสีเนี่ยไปทำให้ครบวงจรแล้วก็ชาวนาเนี่ยนะเข้ามาถือหุ้นในโรงสีด้วย นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ชาวนาก็ปลูกข้าวโดยที่เรามีเทคโนโลยีในเรื่องของการเอาพันธุ์ข้าวที่ดีไปให้เกษตรกร
ครับ ครับ
เอาเทคโนโลยีการผลิต ที่ดีไปเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรแล้วให้สอนให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวในระยะพับพึง แล้วก็เอามาเข้าโรงสีข้าว
ครับ
ที่เป็นของเกษตรกรเองแล้ว ซี พี ก็เป็นผู้จำหน่าย ได้ผลนะก็คือ
อืม
แล้วก็ได้ผลยังไงแต่ก่อนเนี่ย การเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาต้อง ให้ข้าวสุกแล้วใช้เคียวเก็บเกี่ยว
อ่าฮะ
เอาแรงกันนะเขาเรียกลงแขก
อ่าอย่างนี้ ลงแขก
อ่า บางทีก็เก็บเกี่ยวไม่ทัน
อ่า
ฝนตกน้ำค้างข้าวมันก็แคกในเมล็ดอ่ะ
อ๋อ
ข้าวที่เราเห็นเป็นเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยนะถ้าเก็บเกี่ยวระยะพับพึงเนี่ยนะ head lice
พระพึง คืออะไรพระพึงคืออะไรฮะ
พับพึงคืออ่าข้าวระยะสุกแก่พอดีที่ความชื้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สุกแก่พอดี
สุกแก่พอดีที่ความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าเป็นข้าวกอขอเนี่ยเช่นสมมุติข้าวกอขอ อ่า กอขออ่ายี่สิบสามหรือข้าวชัยนาทหนึ่งเนี่ยสมมุติอายุร้อยสิบวัน
ครับ
เก็บเกี่ยวที่อายุร้อยสิบวันพอดีเนี่ยเขาเรียกว่าระยะพับพึง
อ๋อ
แล้วเราเก็บเกี่ยวเลย แล้วไปอบลดความชื้น
โทษโทษนะครับไอตัวที่ว่า ร้อยยี่สิบวันเรานับตั้งแต่ตอนไหนครับตอนหว่านลงไปหรือว่า
อ๋อตอนตอนเริ่มเริ่มปากดำเลย
เริ่มปักดำอ๋อนั่นแหละวันที่หนึ่ง
อ่า ใช่
อืมทีนี้ถ้าเกิดเราโดนน้ำค้างเหรอฮะเมื่อกี้ที่บอกว่า
พอช่วงระยะเก็บเกี่ยวเนี่ยนะถ้ากลางคืนโดนแดดไอ้กลางวันโดนแดด
อ่า
กลางคืนโดนน้ำค้างเนี่ยเมล็ดข้างในมันจะแคลก แคลกก็คือมันหักอะ
อ๋อ
เวลาเรามาเข้าโรงสีข้าวเนี่ยมันจะไม่เป็นข้าวเต็มเมล็ด
อ่าครับครับเป็นข้าวหักอืม
มันจะเป็นข้าวหัก ราคาราคาจะต่างกัน
ร่วงเลยราคา
ถ้าเป็นข้าวเต็มเมล็ดเยอะ
ครับครับครับ
มันก็จะได้ราคาสูง ถ้าเป็นข้าวหักเยอะ
อ๋อ
มันก็จะราคาถูก
ผมนึกว่ามันหักอยู่ในขั้นตอนการสีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มันหักของมันอยู่แล้ว
มันหักของมันอยู่แล้วโรงสีไม่มีหน้าที่ไปเชื่อมเมล็ดเมล็ดข้าวให้มันติดกันไม่ใช่โรงสีข้าวนึ่ง
อื ม <laughs> เออ
<laughs> นะอ่ามันก็
<laughs>
ต้องเก็บเกี่ยวระยะพับพึง
อื
แล้วมาอบลดความชื้น
ม ครับ
นะครับการอบลดความชื้นมันก็มีเทคนิค
ครับ
ในการให้อุณหภูมิ ที่จะไป ลดความชื้นจากความชื้น ยี่สิบห้า มาเหลือ สิบสี่จุดห้า
ครับ
เพื่อให้ความชื้นเนี่ยสีได้พอดี
พอดี
แล้วโอ้โหได้ผลมาก head lice หรือต้นข้าวเนี่ยถ้ากลางวันโดนแดดกลางคืนโดนน้ำค้างมันจะเหลือประมาณสักยี่สิบกว่า
ครับ
ปนเลยละหรือสามสิบแต่ถ้าเราเก็บเกี่ยวระยะพับพึงเนี่ย
อืม
head lice บางทีขึ้นไปที่ สี่สิบห้า หรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
คือ
นะครับแล้ว
มันไม่แคก
อ่ะมันไม่แคกแล้วเราก็ ตั้งราคารับซื้อ
ครับ
อ่า ถ้าอ่าสมถ้าสมมุติว่า head lice ของชาวบ้านในฤดูนั้นเนี่ย head lice เฉลี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหมื่นหนึ่ง
ครับ
ถ้าชาวบ้านทำได้ head lice สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราบวกให้ไปอีกเปอร์เซ็นต์ละห้าสิบสตางค์
อ๋อ
ชาวบ้านทำดี
อ่า
ถึงได้ดี
ได้ดีอ่า
ชาวบ้านทำไม่ดีก็ถูกหักห้าสิบตังค์
ครับ
นะครับเนี่ยเราก็ให้ชาวบ้านเห็นเป็นตัวอย่าง
เป็นโมเดล
แล้วเขาตอนหลังเนี่ยพอเราเข้าไปเขาก็ปรับปรุงหมดเลยนะ
ตอน ทำไมเขาเลือกบุรีรัมย์อ่ะเพราะว่าอะไร
ก็บุรีรัมย์สมัยก่อนเป็นเป็นจังหวัดที่ รายได้ต่ำสุด
เอ้า
อืม
แล้วไปเลือกที่ต่ำสุด
บุเอ่อบุรีรัมย์สมัยก่อนก็บุรีรัมย์ตามน้ำกินไง เราถึงไม่ทำไม่ไม่ใช่อาชีพเดียวนะเราถึงไม่ทำเจ็ดอาชีพไม่ใช่ปลูกข้าวอย่างเดียว
อ๋อ
อ่าชาวบ้านก็จะต้องมีกลุ่มไอ้เย็บปักถักร้อย เราก็ไปเราก็เอาบริษัทที่ทำเรื่องเสื้อทำเรื่อง
ครับครับ
ไอ้เสื้อแตงโมอะ
อ่าฮะ
ไปสร้างไอ้โรงโรงเย็บปักถักร้อย
อืม คือเหมือนไปสร้างอาชีพ
สร้างโรงเย็บเสื้อ ไปสร้างอาชีพให้เขามีรายได้มากกว่าหนึ่งอาชีพ
โอ้โหเอ๊ะตรงนี้มันเป็นองค์กรการกุศลหรือว่าอะไรครับเนี่ย
แต่ที่
มันซีพีนี่ต้องทำธุรกิจใช่ไหมครับ
มันต้อง
แต่ว่าทำไมเหมือนเหมือนกับว่าเอ๊ะไปช่วยเหลือสังคมแบบสร้างอาชีพให้เขาเป็นเป็นยัง
ทำธุรกิจ ก็ต้อง อ่าควบคู่ไปกับสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
อืม
มอตโต้ของ ซี พี เนี่ยก็คือเกษตรกรเป็นคู่ชีวิต ถ้าเกษตรกรอยู่ได้บริษัทก็อยู่ได้
โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชม
ถ้าเกษตรกรอยู่ไม่ได้บริษัทอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไปตรงนั้นเนี่ย ชาวบ้านมีสมมติมีสิบไร่ ทำข้าวหอมมะลิอย่างเก่งก็ คิดว่าผลผลิตเฉลี่ยข้าวหอมมะลิมัน
ครับ
มันไม่มีชลประทาน
อ่า
มันมัน ผลผลิตมันก็อาจจะไม่ได้เท่าข้าวขาวนะ
อืม
สมมติได้ห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่เนี่ย
ครับ
นะครับเขาทำสิบไร่เนี่ยเขาก็จะได้ประมาณห้าเกวียน ห้าเกวียนเนี่ย ปีหนึ่งถ้าเกวียนละหมื่นเขาได้ห้าหมื่นใช้เท่าครอบครัวเลย
อืม
แต่ถ้าเขามีอาชีพในการเอ่อเย็บเสื้อ
ครับ
มีอาชีพในการปลูกผัก มีอาชีพในการทำผลไม้ มีอาชีพในการเลี้ยงปลา นะครับ แล้วก็มีอาชีพ ในการทำนาเนี่ย
ครับ
เขาก็ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมา
ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับผมนั่งฟังเนี่ยผมยังอึ้งนะผมพูดตรงๆผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ซี พี เขาทำอะไรบ้างแล้วก็แนวคิดของเขาเป็นยังไงวันนี้ผมมาฟังปุ๊บหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือ พี่ขุนนี่รู้เรื่องข้าวเยอะมาก <laughs> นะครับเรื่องข้าวเยอะมากสองคือ ซี พี เนี่ย สโลแกนที่ผมฟังดูแล้วเกษตรกรคือคู่ชีวิต
คู่ชีวิต
โอ้โหนี่สุดยอดแล้วที่ผมถามเมื่อกี้เลยตรงๆก็คือว่าเอ้าเราทำธุรกิจแล้วทำไมดูเหมือนเป็นเป็นองค์กรการกุศลก็เพราะว่าเนี่ยย้อนกลับมาที่คู่ชีวิต
คู่ชีวิต
ถ้าคู่ชีวิตเราอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้
ใช่
นี่ไงคำตอบตรงนี้
เพราะฉะนั้นนะ
บุรีรัมย์ตามน้ำอะไรนะ
บุรีรัมย์ตามน้ำกินสมัยก่อนน่ะ
ลำบาก
ลำบากเพราะว่ามันมันแห้งแล้งมากแล้วก็รายได้ไม่ดี
อืม ครับ ครับ
หน้าที่เราต้องไปเติมรายได้ให้ชาวบ้าน
อืมครับ
ทำไมจะเติมรายได้ไม่ใช่เอาเงินไปให้เขานะ
อ่า
ก็ต้องไปสอนให้เขาตกปลา
สร้างอาชีพ
สร้างอาชีพ
โอ้โห
แล้วเขาจะมีความภาคภูมิใจไง
ครับ
ใช่ไหม
ตอนนั้นไปทำแล้วมันได้ผลลัพธ์ดีไหมฮะ
ได้ผลลัพธ์ดีมาก ชาวบ้านก็ ชาวบ้านก็มีรายได้ที่ดี
ตอนนั้นพี่ก็แสดงว่าพี่เป็น
อ่า
พี่ไปเป็นหัวหน้าไปเป็นอะไร
ใช่ไปเป็นไปเป็น leader ในการ
leader ที่นั่น
ที่นั่น
ก็โอเคอีกแล้ว
ใช่
ทำอะไรดีมาก
ใช่ใช่และอีกโครงการหนึ่งที่ที่ที่เอาไปลงก็โครงการ
ตอน
เลี้ยงดูเด็กกำพร้า
เอ้า
นะครับนโยบายท่านประธานธนินทร์เนี่ยคือต้องการไม่ให้เด็กมีปมด้อยแล้วก็คนอีสานเนี่ย คนอีสานเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดูลูกเนี่ย ในการตอบในการ เอ่อ อบอบความอบอุ่นระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยดีมาก
อ่า อืมใกล้ชิด
นะครับใกล้ชิด
ครับ
จะเห็นว่าเวลาถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย
อ่า
คุณจะมาทำงานอยู่กรุงเทพหรืออะไรเนี่ยพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ต้องกลับไปเก็บเกี่ยวข้าว
อ่ายังเป็นวัฒนธรรมแบบนั้น
นะครับ อ่าเราก็เอาเด็กกำพร้าที่กำพร้าพ่อแม่นะ
ครับ
ไปไปฝากเลี้ยง ไปไปให้ชาวบ้าน ไปให้ชาวบ้านเลี้ยงโดยที่เราก็มีค่าใช้จ่าย
หมายถึงว่า เอ่อเด็กที่เขาไม่มีพ่อแม่จากที่ไหนครับ
ไม่ จากอ่า
จังหวัดอื่น
จากจากไอ้กรมประชาสงเคราะห์
อ๋อ
นะฮะ
ซี พี เป็นตัวกลาง
ซี พี เป็นตัวกลางแล้วก็
ให้ชาวบ้านเลี้ยง
เอา อ่าเรามีมูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบท
มูลที่นี้
ตอนหลังเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมูลนิธิอ่าเครือเจริญโภคภัณฑ์
อ๋อมูลที่นี้เป็นคนดูแลให้
เป็นคนดูแล
แต่ว่าเหมือนเราไปจ้าง
ไปจ้างชาวบ้านเลี้ยงแต่ว่าเอาไปตั้งแต่เล็กๆเลยนะ
อ๋อ นะฮะ
ไปเป็นเหมือนเป็นลูกบุญธรรม
เป็นลูกเลย
อ่าแล้วก็ส่งให้เขาได้เรียนถึงปริญญาตรีอะไรเงี้ย
โอ้โห
ถ้าเขาถ้าเขาต้องการเรียน ตอนนี้ก็เนี่ยโครงการ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับแล้วก็เจริญขึ้น
ยังอยู่นะ โอ้โหเยี่ยมมากครับคุณผู้ชม
หลายหลายหลายคนเลยครับ
คือมองแล้ว <laughs> มันเป็นอะไรที่พิเศษมากสำหรับเอ่อเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่คอยดูแลซี
ใช่ใช่
พี เข้าไปดูแลตรงนี้แล้วปัจจุบันนี้โครงการนี้ยังมีอยู่
ใช่ ยังมีอยู่และเติบโตขึ้นกว่าเดิมด้วยพี่คิดว่าการให้การศึกษาเนี่ย เป็นการให้ทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่ามากที่สุด
อืม
เรามีเงินแต่ถ้าเราไม่มีปัญญา
ครับ หมด
เจ๊งได้หมดได้แต่ถ้าเรามีปัญญานะเราไปสร้างงานสร้างเงิน
อืม
ทำให้เรารวยได้
ตอนนั้นพี่ไปอยู่ที่บุรีรัมย์เลยไหมครับ
ไปอยู่ที่บุรีรัมย์เลย
หลายปีไหม
สามปี
สามปี
นะ
แล้วเออมันมีไหมฮะว่าเราจะต้องไปอยู่ที่นั่นกี่ปีแล้วเดี๋ยวโครงการนี้จะจบหรือคุณจะต้องย้ายไปตรงนู้นนี่อะไรนี่มีไหม
ไม่ไม่มีตายตัวครับครับ
แล้วแต่
แล้วแต่
ถ้าทำที่ที่นี่แล้วอย่างของพี่นี่ผมฟังดูอ๋อเขาเปิดเขาเปิดที่ใหม่ๆเขาให้พี่ไปตลอด
<laughs> ใช่ เออ
<laughs> แล้วมันมีที่เปิดใหม่อีกไหมให้พี่ไปอีกไหม
<laughs> ก็มีตอนหลังก็มีหลายโครงการ อย่างเช่นโครงการยางพารา
อืม ครับ
ล้านไร่ทางภาคอีสาน
พี่ก็ไป
ภาคภาคอีสานกับภาคเหนือเออเราก็มารับผิดชอบโครงการนี้
อืม ครับ
นะ
คือพี่อยู่ในแวดวงการเกษตรเนี่ยมาตั้งแต่จบเลยเรียนจบมา
ใช่ใช่ ใช่
จนปัจจุบันเนี่ย พี่เป็นผู้บริหาร ของ ซี พี ในระดับ ซี อี โอ
ก็ก็พี่เป็นคนแรกของแม่โจ้ที่ที่ได้ขึ้นมาถึง
อาวุโสนะครับ
ซี อี โอ
คือพี่วาง
ในกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจร
พี่วางเป้าไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ
ใช่ก็คือตามเป้าพี่ละ
<laughs> จะเป็น ซี อี โอ
<laughs> ใช่
ของ ซี พี ให้ได้
ครับ
ซี อี โอ นี่เขาทำอะไรกันบ้าง ซี อี โอ ผมอยากรู้เหมือนกันนะ
ก็ก็ก็ดูแลธุรกิจในภายใต้กลุ่ม คือในในเครือจะมีหลายกลุ่มธุรกิจ
อ่าอย่างอย่างอย่างของพี่ขุนเนี่ยดูแลด้านไหนฮะ
อ่าเราก็เราก็ด้านด้านพืช
ครับ
อ่ามันก็จะมีทั้ง อ่าข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าว จะมีทั้งภูมิทัศน์การจัดสวน
อ้าว
จะมีทั้งยางพารา
ครับ
จะมีทั้งผลไม้
โอ้โห
นะครับนะ
ซี อี โอ เนี่ยผมอยากรู้ว่า ซี อี โอ เนี่ยแต่ละวันเนี่ยเขาไปออฟฟิศกันไหมหรือเขาทำอะไรกันบ้างอะมันต้องไปประชุมไปต่างประเทศไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย
อ่า
เราไม่วุ่นวายกันมากเลยเป็น ซี อี โอ เนี่ยหรือว่าเขามีเครือข่ายการจัดการบริหารนะ
แต่ซี พี ดีอย่างหนึ่งเขาจะมีระบบ
อืม
การบริหารจัดการที่ดีมาก
พี่ขุนเป็นคนแรกของแม่โจ้ที่เป็น ซี อี โอ
ของกลุ่มธุรกิจพืช
ของกลุ่มธุรกิจ
ของของใน ซี พี เลยครับ
ใน ซี พี โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมพี่ขุนใช้เวลากี่ปีตั้งแต่เรียนจบมาได้เป็น ซี อี โอ เนี่ย
อ่า พี่จบมาปีสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อ่าเป็น ซี อี โอ ปีหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สามสิบปี
อืม ใช้เวลาต่อสู้ฝ่าฟันนะครับจาก นักศึกษาจบใหม่ มาฝึกงาน <laughs> มาทำงานใช้เวลาสามสิบปีมาเป็น ซี อี โอ ปัจจุบันนี้ พี่ขุนรู้สึกว่านี่คือเป้าหมายเราเรียบร้อยแล้ว
นี่คือเป้าหมายเรา
เรา
ที่ที่คิดว่า เรา อ่าตามที่เราตั้งเป้าแล้ว
วางไว้
อ่าแล้วแล้วพี่คิดว่าก็ โลกมันก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วตอนนี้
อืม
แล้วก็มันทันสมัยขึ้นคนรุ่นใหม่ก็เก่งขึ้น
ครับ
ต่อไปการใช้ อ่าเวลาในการ ทำงานเติบโตเนี่ย ผมคิดว่ามันก็จะจะเร็วขึ้น
ครับ
จากพี่ใช้เวลาสามสิบปีต่อไปอาจจะแค่สิบปีก็ได้
อืม
เลย
เอ่อการที่วางเป้าหมายชัดเจนแบบเนี้ยคือพี่มีไหมที่ว่าอีกสักช่วงหนึ่งเราเออจบแค่นี้แล้วกัน
ไม่มีเลยครับ
ฮะ <laughs> ไม่ แล้วพี่ไม่คิดจะไปอยู่ที่อื่นอะไรเลยอ่ะ
ไม่ไม่มีแนวคิดตรงนั้นเลย
โอ้โหคุณผู้ชม
อืม คือพี่ทำที่ไหนเนี่ยพี่หลักการพี่ทำที่ไหนพี่ต้องทำให้ดีที่สุด
คือมุ่งมั่นมาก โอ้โห
แล้วต้องให้ถึงที่สุดที่สุด
คือ เป้าหมายวางไว้แล้วคือไปให้ได้
ไปให้ได้แม้มันจะฝ่าฟันอุปสรรค
โอ้โหผมผมฟังนะผมยัง
เราเราก็ไม่ย่อท้อ
ครับ
ด้วยลูกแม่โจ้ อดทนงานหนัก
ตอนที่
ลำบากก่อนนอนสบาย
ตอนที่ผมกำลังจะมาถึงตรงนี้ผมกำลังถามพี่ว่าการที่พี่เป็นลูกแม่โจ้เนี่ยมันจะสอน อะไรให้พี่บ้างว่า ในมุมของนักการเกษตร
สอนในเรื่องของความอดทนนะอืม ในเรื่องความอดทนแล้วก็ ในเรื่องของความพยายาม
ครับ
ในการเรียนเข้าไปทีแรกเลยเนี่ยนะ ตั้งแต่รับน้องก็ลำบากแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ลำบากด้วยสนุกด้วยค้าค่าน้ำตาไปนะอ๋อแล้วก็ เข้าไปเรียนแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องมือเลยนะ
เออใช้แรง
ที่ทันสมัย
อืม
ใช้แรง
อืม
ในการขุด ดินเพื่อปลูกถั่วเหลือง
ครับ
ในการขุดดินเพื่อปลูกข้าวโพด
ครับ
แล้วก็พอปลูกแล้วก็ต้องไป อยู่ในโรงบ่มยาอบยาสูบ
ครับ
โรงบ่มยาสูบ อบยาสูบเนี่ยตั้งแต่ ค่ำคืนอะไรเราก็ต้องเฝ้าเวรยามจนกว่ามันจะ
โอ้โห คือปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริงอ่าอันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แม่โจ้สอนเรา
ครับ
ให้เรารู้จัก ปฏิบัติจริงนอกจากการอดทน
ครับ
แล้วก็รู้จักในเรื่องของการเอาจริงเอาจังในสิ่งที่ เราต้องรับผิดชอบ
ครับ
นะครับ
ก็ จบมามาทำงานปัจจุบันนี้เป็น ซี อี โอ ในเครือของ ซี พี ซี พี นี่ผมว่าทุกท่านรู้จักดีนะ เครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยมีทุกอย่างเลยครับเกี่ยวกับเรื่องแม้กระทั่งอาหารการกินของกระทรวงเกษตรมีหมดนะครับ ตอนนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของเป้าหมายพี่ขุนวางไว้ยังไงบ้างครับในชีวิตตัวเองนะครับว่า
ครับ
หลังจากนี้พี่มองยังไง
พี่ก็ คิดว่า เมื่อเรามาถึงจุดที่เราวางเป้าหมายแล้วเนี่ยพี่ก็จะกลับไปตอบแทนบุญคุณ นะครับนอกจากตอบแทนบุญคุณของ อ่า ซี พี พี่ก็ตั้งตั้งเป้าว่าจะตอบแทนบุญคุณมหาลัย
ครับ
ตอบแทนบุญคุณอาจารย์ที่เรามีวันนี้ได้
ครับ
ก็เพราะ แม่โจ้
ครับ
เพราะอาจารย์
ครับ
นะครับเราต้องกลับไปตอบแทนด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง
ครับ
นะครับที่สร้างเรามาถึงจุดนี้
เพราะว่า ใช้เวลา สามสิบ ปีนะไม่ใช่น้อยๆนะ แต่พอประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็อยากจะตอบแทน ทีนี้เอ่อ ถ้าในมุมของ ซี อี โอ มองว่าน้องๆอ่ะ คนรุ่นใหม่ที่เรียนจบมาหรือกำลังเรียนอยู่ ควรจะปรับตัวยังไงครับในยุคปัจจุบันเนี่ย
อ๋อพี่คิดว่า เราเราต้อง คงอัตลักษณ์
อืม
ของแม่โจ้เราไว้นะ
ครับ
อ่า เช่นเก่งเรื่องปฏิบัติ
ครับ
เราต้องเก่งเรื่องปฏิบัติจริงๆอันนี้คือจุดแข็งของแม่โจ้
คือต้องเก่งจริง
ต้องเก่งจริง
ไม่ใช่พอทำได้นะ
นะครับอ่ะต้องเก่งจริงแล้วต้องรู้ไอที
อ๋อ
นะครับแล้วต้องรู้ภาษาที่สองภาษาที่สามภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน
ภาษาจีนอะไรเงี้ยว่าไป
อ่า นะครับคือเขาเรียกว่าต้องครบเครื่อง
อืม ครับ ถึงจะอยู่รอดในยุคปัจจุบัน
จึงจะอยู่รอด
ครับ
นะครับเราไม่ใช่อยู่เป็นสถาบันเกษตรแห่งเดียวในประเทศไทย
อ่า
เราต้องแข่งขันกับมหาลัย
ครับ
อื่น
อีกมาก
อีกหลายที่นะครับแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ครับ
เราต้องมองกว้างออกไปถึง คนเก่งทั้งโลกเนี่ย
ครับ
นะครับเราต้องไปแข่งขัน
อันนี้ก็คือรุ่นใหม่ต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว
ภาษาเทคโนโลยี แล้วก็
ใช่แล้วก็เรื่องความเก่งในวิชาชีพที่เรียนมา
เก่งจริง เออ
ในวิชาที่เรียนมาคุณเรียนมาพืชไร่คุณต้องเก่งเรื่องพืชไร่
ผมฟังพี่พี่จริงจังมากนะ <laughs> พี่ไม่ไม่มีคำว่าล้อเล่นอ่ะ <laughs> จะสมัครก็ต้องต้องต้องสมัคร จะทำกิจกรรมทำกิจกรรมเรียนก็เรียนจริงจังนะ นี่คือพี่ขุนศรีทองย้อยที่ ลูกแม่โจ้รุ่น ห้าสิบเอ็ด จนปัจจุบันกลายเป็น ซี อี โอ ในเครือของ ซี พี แล้วก็ พี่ได้รับ ดุษฎีกิตติมศักดิ์
พี่ได้รับดุษฎีกิตติมศักดิ์ก่อนที่พี่จะละว่าระหว่างระหว่างทำงานเนี่ย พี่ก็มีโอกาสได้ไปตอบแทนสังคม
ครับ
นะครับก็ได้ไปช่วยงาน รัฐบาล
ครับ
ก็ไปช่วยงานท่านรองนายกสมัยก่อนท่านรองนายกพิทักษ์
ครับ
อินทรวิทยานันท์ก็ดูเรื่องเกษตร
ครับ
แล้วก็ไปเป็น เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการพาณิชย์
ครับ
แล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ครับ
กรรมาธิการเกษตร
อื
นะฮะของสภาผู้แทนราษฎร
ม โอ้ครับ
แล้วก็ไปช่วยงานท่าน รัฐมนตรี วัฒนาเมืองสุข
ครับ
สมัยสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ครับ
พาณิชย์
ครับ
แล้วก็มีไปช่วยงานกระทรวงอื่นๆอีกสองสามกระทรวงแล้วก็
คือได้ใช้ความรู้เต็มที่เลย
ครับก็ได้ connection
ครับ
ได้ connection แล้วก็ได้เรียนรู้การเมือง ของของของ
อืม
อ่าบ้านเรา
ครับผม
แล้ว จากตรงนั้นเนี่ย อ่า เราก็ทำงานด้วยแล้วก็มีไปช่วยเรื่อง งานของสังคมรัฐบาลแล้วก็มี
สังคม
ช่วยงานของมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลด้วย
ครับ
พี่ก็ได้ศิษย์เก่าดีเด่น แล้วก็ได้เป็นกรรมการพัฒนากิจการมหาลัย
อืม
แล้วก็ผู้ทำคุณประโยชน์
ครับ
ของมหาลัย
ครับ
แล้วก็ได้ดุษฎีบัณฑิตของ มหาลัยราชมงคลธัญบุรีนะ
อืม
นะครับแต่ได้หลังแม่โจ้นะพี่ได้พี่ได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของราชมงคลในปีหกสี่
ครับ
แต่พี่ได้ ดุษฎีบัณฑิตของแม่โจ้เนี่ย ปีหกสามแต่ก่อนที่พี่จะได้ดุษฎีบัณฑิต
อ๋อ
ของแม่โจ้พี่ได้มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของแม่โจ้ก่อน
อ๋อ
นะฮะประมาณปีหกประมาณปีห้าเก้า
ครับก็คือปริญญาโทปริญญาเอกเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ปี
แต่สองปริญญาดุษฎีเนี่ยเขาไม่ได้ให้ศาสตราจารย์นะ
<laughs> ไม่เป็นไรตอนนี้เป็นผมให้เป็นซุปเปอร์ไปแล้ว <laughs> พี่พี่ผมเป็นซุปเปอร์ที่มีความรู้เยอะจริงๆผม คือมานั่งคุยนี่ผมมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมคุยกับลูกแม่โจ้นะครับผมอึ้งตลอดทุกคนเลยอาจจะเป็นเพราะผมมีความรู้น้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่มันเปิดโลกผมมากๆนะเปิดโลกให้ผมรู้ว่า เฮ้ยวัวเนี่ยเขาเลี้ยงกันอย่างนี้มันต้องคัดอย่างนี้ วันก่อนไปคุยเรื่องควายควายเขาคัดกันอย่างนี้วันนี้มาคุยเรื่องพืชพันธุ์เรื่องเกษตรเรื่องการบริหาร ถามต่อเรื่องบริหารสักนิดนะครับในฐานะว่าเราเป็น ซี อี โอ เนี่ย พี่มีแนวคิดในการบริหารงานยังไงครับของพี่เนี่ย
เรา <coughs> เราจะต้องเอาเป้าหมายเป็นหลัก นะครับเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจมันก็ต้องมีกำไรใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องสร้างทีมงาน
อืม
ต้องสร้างทีมงานที่จะเข้ามาต่อ ในธุรกิจให้ได้
ครับ
และต้องขยายงาน
นี่คือพี่ก็ใช้วิธีเดิมนะ วางเป้าหมาย <laughs> ก็พี่นี่คือวิธีเดิมวางเป้าหมาย
ใช่
แล้วมีทีมเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น
ใช่ ก่อนไปถึงเป้าหมายมันก็ต้องมีกลยุทธ์มี
ครับ
ยุทธวิธีในการทำให้ประสบผลสำเร็จ
ครับ นี่แหละครับก็เรื่องราวของ ซี อี โอ แต่ว่าย้อนกลับไปนิดนึง พี่ขุนบอกว่าจะตอบแทนกลับไปตอบแทน
บุญคุณมหาลัย
ตอนนี้ผมเห็นพี่ประกาศลงสมัครเลือกตั้ง ลงรับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้
ใช่
ใช่ไหมครับ นี่คือเรื่องราวของชีวิตพี่ขุนนะ มาถึงจุดนี้ เวลาหมดพอดีครับ <laughs> คุณผู้ชม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเรื่องราวของการลงสมัคร ว่าทำไมถึงลง ลงเพราะอะไร มีนโยบายแบบไหน จะไปพัฒนาสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้อย่างไร ช่วงหน้านะครับ คุณผู้ชมครับ เวลาหมดแล้วครับพี่ขุน
ครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับ วันนี้โอ้ผมได้ไอเดียเยอะมาก
ครับ <laughs> ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวพี่พาผมไปชมบ้านหน่อยนะ
ได้ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันใหม่ข้างหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย